สวัสดีครับนักเรียนชกหนึ่งทับสองกลุ่มสามนะครับ อ่า สบายดีนะกันทุกคนนะวันนี้ครูจะมา พูดถึงการใช้เกจหางปลาซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับนักเรียน นะเพราะจากที่เธอได้ดูวิดีโอไปยาวๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ครูก็จะมาอธิบาย ภาพของการใช้เกจหางปลาจากรูปที่เธอเห็นอยู่ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการตั้งเกจหางปลานะก่อนที่เธอยังไงครับก่อนที่เธอจะเริ่มการกลึงเกลียวนะครับเพราะว่าการตั้งเกจหางปลาเนี่ย มันจะส่งผลให้มีดกลึงเกลียวสามเหลี่ยมของเธอเนี่ยมันจะทำให้เกลียวมันตั้งฉากนะครับเพราะว่า เกลียวตัวเมียกับเกลียวตัวผู้เนี่ยมันจะต้องตั้งฉากทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็น เกลียวที่อยู่ในนัดนะหรือเกลียวที่อยู่ตรงสลักก็ตามนะครับฉะนั้นวิธีการจะทำให้มีดกลึงเนี่ยมันตั้งฉากนะครับเราก็ยังไงเราก็ใช้ตรงบริเวณคมตัดของมีดเนี่ย เอามาทาบกับตัวเกจ หางปลาของเราซึ่งจำได้ไหมครับเกจหางปลาจะมีมุมเท่าไหร่ จำไม่ได้เลยทุกคนจำไม่เลยจำได้ไหมครับเท่าไหร่ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เท่าไหร่ อ่าเงียบอีก เกจหางปลาจะมีมุมเท่าไหร่ครับเกลียวเมตริกหกสิบองศาอ่าถูกต้องครับหกสิบองศา นะครับ ยังจำได้ไหมครับเกจหางปลาจะมีมุม หกสิบองศาในการกลึงเกลียวเมตริกนะเราก็เอาตรงเนี้ยนะครับมาทาบบริเวณ ตรงคมตัดของมีดกลึงเกลียวสามเหลี่ยม ส่วนอีกด้านหนึ่ง นะเราก็เอาตัวลำตัวของเกจเนี่ยไปทาบกับตัวชิ้นงาน นะชิ้นงานเนี่ยคือเราจะกลึงปอกไว้นะครับตามขนาดจากรูป ครูจะกลึงเกลียว เอ็ม สิบหก คูณสองนะครับ เอ็ม สิบหก คูณสองฉะนั้นครูก็เอาผิวอีกฝั่งหนึ่งของเกจหางปลาเนี่ยมาทาบนะการทาบเนี่ยจะต้องให้มันสนิททั้งสองฝั่งนะครับฝั่งหนึ่งจะขนานไปกับชิ้นงานนะครับอีกฝั่งหนึ่ง ตัวเกจสามเหลี่ยมเนี่ยมันจะต้องพอดีกับคมตัดของมีดกลึง จากนั้นเราก็เป็นไงครับค่อยๆล็อกที่ป้อมมีดนะแสดงว่าเป็นไงครับตอนนี้มีดกลึงของเราก็จะ มีความอะไรครับตั้งฉากกับตัวผิวของชิ้นงาน ก็จะสามารถเริ่มทำการขั้นตอนต่อไปในเรื่องของการอะไรครับตรวจสอบระยะพิษที่เราตั้งตรงบริเวณหัวเครื่องว่าถูกต้องหรือไม่ ฉะนั้นในส่วนตรงนี้ครูก็อธิบายซ้ำให้นักเรียนเข้าใจอีกทีหนึ่งนะครับแล้วค่อยมาพบกันต่อไปในส่วนของเรื่องของการเริ่มการกลึงเกลียว